ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ ได้ทัพพีครับสิพาพี่น้องมาเคลียร์เห็ดเพาะครับมื้อนี้ มาผู้เดียวครับ มาเด้อเห็นเลยเด้อนี่ มาแหม่มาแหม่มาเบิ่งครับ ว้าว สามครับ ว้าว สองไข่ครับอยู่นี่ สองไข่ นี่อีกบ่ครับ โอ้ โอ้ ไข่ใหญ่เลย แน่นี่เด้ครับ มีบ่มีบ่ โอ้ ปาดครับ มาเบิ่งใกล้ๆไข่ใหญ่นี่ แน่ครับ ไข่ใหญ่ๆไหม ตะสวนบ่ เหลืออยู่เหลืออยู่ อ่ะใส่ตาครับ เอารถเนาะครับ อดใจบ่ไหวครับ นี่ ดมน้ำบ่ครับ เฮ้ย โชคดีแล้วครับได้เฮ็ดตะไคร้ ใส่กระตาได้เลย ไป หาอีกครับ หาอีกพออีกถ้าได้นะ <laughs> ไป แต่แต่ว่าจังใดกะมาเลยล่ะครับโอ้ตื่นเต้นอีหลีเลยผมสั่นอีหลีครับได้เฮ็ดตะไคร้นี่ตะไคร้เกิดนะพ่อ
ห่วยมาสร้างว่า
นี่นะ
โอ
งามงาม้
แม่นอีหลี
มันเลย
เบ้ย
มองเขาเคยเอานะพ่อ
ดอกเห็ดโอ
พ่อเขาเคย้เก็บไหม
โอ้ฝนตกห้ามมันจากนั่นแหละตัวนี้
เมื่อวานนี่มันสิมันสิแหงเมื่อวานนี่
เออ เมื่อวานนี่พอดีพอดี
นี่
เออดอกนี่พอดีงามเลย
ผีมึงเนี่ยอันนี้
เบ้ยเออนี่แห้งคักงามคัก
โอ้ไปเก็บเห็ดเพาะได้หน่อยเนาะ
เอ อเห็ดพรบ่ออกหลายของเฮาปีนี้
มันแห้งโพด
มันแห้งโพดฝนบ่ดีปานใด
เล่น นี่แหละเลยเห็ดเพาะนี่สิไปแกง
เออแกงรด
แต่ว่าเอาไว้เอาไว้ปนเนาะ เอาบ้าง ปน
เออเฮ็ดจะไข่เกิดแล้วตัวนี้ คัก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 
งามไปเด้อคุณนะโอ้
เอ้ยงามรถหลอดป้องล่ะ
ดอกหน่อยเอง เอาไปปนเนอะเดี๋ยวสิเอาเอานี่ได้เอาไปแกงซะนี่นี่
อืม
เห็ดเพาะเดี๋ยวสิ แกงสู่เพิ่นเบิ่ง
อืม เออพอดีงาม
เจ้าเห็นหยังอยู่บ่
บ่เห็นแล้ว
บ่
บ่ได้หาหยังเห็นเนาะ
แต่ว่าดอกงามปานยามมันฝนเล็งๆกันเนาะ
อืม
พวกน้องเคยไปเก็บหรอบ่
กอมันสีงามนี่ใบตองใหม่หลาย
เนาะไปต้องใหม่
มันอยู่ใบตองใหม่ กอมันสีงามมันราคายาวมันอยู่ใบตองใหม่
มันราคายาว ไปเมื่อได้บ่ลงเมื่อได้
ไปไปเมื่อตัวคำละ
สิเมื่อแกงเห็ดครับ สิเมื่อแกงเห็ดสู่พี่น้องกินครับ วัตถุดิบก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเห็ดเพาะที่ไปหามาครับ ได้บ่หลายก็เลยนี่ได้มาเติมได้เห็ดหน้าม่อมมาเติมกับเห็ดละโงกบานครับ ส่วนอันนี้สิเป็นแกงเขียวหวานครับน้องเอามาฝากตะวันแช่ตู้ไว้ครับสิอุ่นกินกับ ข้าวปุ้นครับ ต้มตีนไก่ไว้แล้ว ไป พร้อมแล้วครับอย่าวนจมหิวเขาแล้ว เอาผักแบบลงก่อนครับ เห็ดเพาะครับ อันนี้ได้หน่อไม้มาแกงใส่น้ำครับ แกงเห็ดรวมครับ ไปเลยครับ สมไปหามาเมื่อยวะล่ะ แกงหม้อใหญ่เติบเยอะ ถามมาฟดจะข้าวครับ ว้าว เพชรได้ยังไงบ่แม่
อืม
ไอ้ส่วนเพชรได้มากินน้ำ แม่ครับเห็ดเพาะก็ได้ ตามสภาพครับดินแห้งมาสั่นฝนมันจะตกเมื่อคืนนี่
<laughs> ว่าลิ้นลิ้นนี่ละฝนก็ได้
ได้ไหม ครับ ถ้วยนั้น ใส่อีกถ้วยหนึงครับ แต่แซ่บวะครับ อันนี้เดี๋ยวอุ่นอัน แกงเขียวหวานไว้ก่อนครับ แกงเขียวหวานแล้วก็ เซียว
ไปเฮ็ดแกงเขียวหวาน
ขา ขาไก่ แบ่งเอามาให้บ้าน นี่ ขาไก่ใส่น้ำกันเลย ครับนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไปเก็บเห็ดน้ำกัน <laughs> ได้ทั้งเห็ดเพาะทั้งเห็ดตะไคร้ครับแต่ว่าบ่หลายปานใดครับ อย่างละเล็กอย่างละหน่อยครับ อันนึงกับพ่อกระเทือนครับเห็ดเพาะกับพ่อกระเทือนจักอันจักอันอ่องมือน้อยได้ ไปหาเห็ดอัน ละโงกบานมาใส่ครับแต่ว่าเห็ดตะไคร้กัน ก็พอพอดีป่นครับก็เลยเอาให้ยายนะไว้ป่นเจ้าของมาแกงเห็ดเพาะกินอยู่เฮือน ไป มีหน่อยก็เบิ่งตามหน่อยเด้อครับอดสมอุตสาเบิ่งเอาซ้ำซ้ำเห็ดเกิดหลายครับรอบนี้สัญญาว่า บ่หายไปแน่นอนครับได้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งจุใจแน่นอนครับจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆที่ยังบ่ทีมกันเด้อครับ ก็ มื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ สิพยายามครับพยายามที่สุดครับคือมื้อนี้ล่ะไปไปสองหม่องครับมื้อนี้ ไปสองหม่องยังได้ครับก็ขอบคุณหลายๆครับจังพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ